เฮ้ยนั่นแย้มนี่นะแล้วข้าจะส่งจดหมายนี้ไปให้แม่หญิงแพนวลแย้มมานี่หน่อย เจ้าคะข้าจะฝากจดหมายนี้ไปให้แม่หญิงแพนวลหน่อยนะ
ได้เจ้าค่ะ แม่นายเจ้าคะ มีจดหมายจากคุณหลวงออสการ์มาให้เจ้าค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ แล้วอยู่ที่ไหนอยากเจอจัง
เขาอยู่ที่สนามเด็ก เล่นมาหาเราสิ
เราไม่ต้องไปหรอก แค่เธอหันขวามาก็เห็นเราแล้ว
อ้าวเฮ้ย
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนๆคะวันนี้นะคะโบก็มีคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็คือคลิปคนมีแฟนสมัยก่อนปะทะคนมีแฟนสมัยนี้กันนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง และก่อนที่จะชมนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ก่อนนะคะ แล้วก็มีช่องอีกช่องนี้นะคะ ก็คือช่องดีบัวฟันแฟม Fun Family 2 ก็แค่นี้แหละค่ะ
คนมีแฟนสมัยก่อน คนมีแฟนสมัยนี้
มีแฟนสมัยก่อน แรกพบ
เฮ้ยวันนี้มันช่างร้อนยิ่งนัก
แม่หญิงท่านนี้เจ้าค่ะ
เฮ้ยแม่นางคนนี้ช่างงามยิ่งนัก เจ้ามานี่หน่อย
เรียกอีฉันเหรอเจ้าคะ
ใช่เจ้านั่นแหละ แม่นางคนนั้นน่ะมีนามว่าอะไร
อ๋อ แม่นางท่านนั้นมีนามว่าแม่หญิงแพนนวลเจ้าค่ะ
เจ้าช่วยไปบอกแม่นางด้วยนะค่ะสนใจในตัวนาง
ได้เจ้าค่ะ
Okay.
ท่านเจ้าคะ มีคนสนใจในตัวท่านเจ้าค่ะ
ใครกันหรือ
ท่านผู้นั้นเจ้าค่ะ
งั้นหรือ
เจ้าค่ะ
มีแฟนสมัยนี้ แรกพบ
เฮ้ยเท่จังเลยอ่ะนั่นมันทีเจนี่นะ
เฮ้ย หล่อจังเลยอ่ะ เฮ้ย เราเข้าไปคุยกับทีเจดีกว่า
ไปเลยไปเลยไปเลย เราอยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ยชื่อนะ หุยทีเจวันนี้หล่อจังเลยอ่ะไม่เจอกันนานเลย มีแฟนแล้วยังเนี่ย
ยังเลย เราอะโสด
บ้า
ว่าแต่เธอมีเบอร์ไหมล่ะ พอดีเราจะขอเบอร์เอาไว้คุยทีละน่ะ
เฮ้ย คงจะมาจีบเราแน่เลย เราอะไม่มีเบอร์หรอก เอาไลน์ไปแทนนะ
ก็ได้ งั้น add ไลน์ให้เราด้วยนะ
โอเค
ยาฮู
อ่ะนี่ไลน์เรา
หุยขอบคุณนะ
แล้วอย่าลืมทักเรามานะ คืนนี้
เฮ้ยเขาเท่จังเลยอ่ะ ชอบอ่ะ
เฮ้ย ขอไลน์จากเขาหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวส่งไปให้
โอเค คืนนี้นะ
โอเค
มีแฟนสมัยก่อน ให้ดอกไม้
เฮ้ย ดอกนี้งามยิ่งนัก เดี๋ยวข้าจะเก็บดอกนี้ไปร้อยเป็นมาลัยให้หลวงออสการ์กันละกัน เจ้าว่าดีไหมแย้ม
ดีเจ้าค่ะ สวยงามพอดีเลยเจ้าค่ะ
ข้าว่าพอแล้วแหละ งั้นเรากลับไปร้อยมาลัยที่เรียนกันดีกว่า
ได้เจ้าค่ะแม่นาย
Okay.
ไหนพวงมาลัยเอามาให้ข้าสิ
ได้เจ้าค่ะ
เดี๋ยวข้าจะเอาไปให้หลวงออสการ์ คุณหลวงออสการ์เจ้าคะ วันนี้ดิฉันร้อยพวงมาลัยมาให้คุณหลวงเลยนะเจ้าคะ ดิฉันหวังว่าคุณหลวงน่าจะชอบนะคะ
ไหนข้าขอดูสิ ช่างงามยิ่งนัก ข้าขอน้ำใจแก้วนะ
เจ้าค่ะ
มีแฟนสมัยนี้ ให้ดอกไม้
ดอกไม้สวยๆก็ต้องเหมาะกับคนสวยๆเอาไปให้พายดีกว่า
เฮ้ยทีเจถือดอกไม้ให้ใครก็ไม่รู้
ทำอะไรอยู่อะ
เฮ้ยทีเจคือเรากำลังเล่นโทรศัพท์กับพีทอยู่นะ
อ๋อแล้วมีอะไรจะให้น่ะนี่ดอกไม้
เฮ้ย
สวยจังเลยอ่ะ
สวยเลย เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะ เฮ้ยสวยมากเลยอะทีเจรู้ได้ไงเนี่ยว่าเราอะชอบดอกกุหลาบ เฮ้ยเขินนะเนี่ย ไปพีทเราไปดีกว่า
ซื้อดอกไม้มาให้แต่ไม่เอาอะไรของเขาเนี่ย
มีแฟนสมัยก่อน ส่งข้อความ
นี่ แย้ม ไปเก็บดอกไม้ตรงนั้นให้ข้าสิข้าจะร้อยมาลัยให้คุณป้า
ได้เจ้าค่ะ
เฮ้ยนั่นแย้มนี่นะ แล้วข้าจะส่งจดหมายนี้ไปให้แม่หญิงแพรนวลแย้มมานี่หน่อย เจ้าค่ะ
มีอะไรให้ดิฉันรับใช้เหรอเจ้าคะคุณหลวงออสการ์
ข้าจะฝากจดหมายนี้ไปให้แม่หญิงแพรนวลหน่อยนะ
ได้เจ้าค่ะ แม่นายเจ้าคะมีจดหมายจากคุณหลวงออสการ์มาให้เจ้าค่ะ นี่เจ้าค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
แล้วคุณหลวงเขียนมาว่าเยี่ยงไรบ้างเจ้าคะ
คุณหลวงชวนข้าไปทำบุญที่วัดน่ะ
มีแฟนสมัยนี้ ส่งข้อความ
เฮ้ยไลน์ไปหาพายดีกว่าไม่รู้ทำอะไรอยู่ สวัสดีพาย ติ้ง
เฮ้ยทีเจไลน์มาตอบเลยดีกว่ามีอะไร หรือจ๊ะ
กำลังคิดถึงอยู่ไงจ๊ะ
ว้าว
เฮ้ยเขินนะเนี่ย นี่เขินน่ะ ส่ง
ไม่ต้องเขินหรอกจ้ะแล้วอยู่ที่ไหนอยากเจอจัง
เขาอยู่ที่สนามเด็ก เล่นนะ มาหาเราสิ
บ้า
เราไม่ต้องไปหรอก แค่เธอหันขวามาก็เห็นเราแล้ว ส่งข้อความติ้ง
หันขวาเหรอเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
มาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เอาก็มาตั้งนานแล้วเห็นเธอนั่งคนเดียวกลัวเหงาก็เลยมานั่งเป็นเพื่อน
โห น่ารักจัง งั้นอย่างเงี้ยไม่ต้องคุยไลน์แล้ว เราเล่นชิงช้ากันดีกว่า
แค่เก็บโทรศัพท์มาเล่นชิงช้ากันเถอะ
เค
Okay.
มีแฟนสมัยก่อน แต่งตัว มีแฟนสมัยนี้ แต่งตัว มีแฟนสมัยก่อน ของขวัญ
ข้าจะเอาทองพวกนี้ไปเป็นของกำนันให้กับแม่หญิงแพนวลนางต้องชอบแน่ๆเลย
สวัสดีเจ้าค่ะ
จ้า
โห ท่านพี่ออสการ์เอาทองมาทำไมเยอะแยะเจ้าคะ
อ๋อพ่อข้าได้ทองมาจากพวกฝรั่งทีข้าก็เลยเอามาให้เจ้าเป็นของกำนันอ่ะข้าหวังว่าเจ้าคงจะชอบนะ
ข้าชอบมากเลยเจ้าค่ะ งามมากเลยเจ้าค่ะ ขอบน้ำใจนะเจ้าค่ะ
Okay.
มีแฟนสมัยนี้ ของขวัญ
เฮ้ย ได้แล้ว
พายพรุ่งนี้วันเกิดเธอใช่ไหมไปซื้อของขวัญมาฝาก
อืม ใช่ใช่วันเกิดเราว่าแต่เธอใจอะไรหรอ
นี่
ว้าว
โทรศัพท์ iPhone 11 Pro Max
มันจังหอมฉุย
โห ขอบคุณมากเลยนะเนี่ย สวยมากเลยอะ
ส่วนนี่ MacBook Pro
บ้า
โหยขอบคุณมากเลยนะเนี่ย เธอเนี่ยมันสายเปย์จริงๆเลยโหยขอบคุณมากเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยผ่อนเราทีหลัง
เฮ้ย
เฮ้ ย มันหลอกขายเหรอเนี่ยอย่างนี้ไม่เอาดีกว่า
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อน คลิปสนุกกันไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Fun Family แล้วก็อีกเพจนึงก็คือ3ยายเถานะคะ แล้วเราก็มีช่องทางของ YouTube ด้วยค่ะ ก็คือช่อง Coco Nan นะคะ คือช่องของน้าแนนเอง แล้วก็ช่อง BAT Tube ก็คือช่องของพ่อแบท แล้วก็ช่องของใยไหมนะคะ ก็คือช่องใยไหมชวนเล่นนะคะ ใครที่มีน้องๆก็สามารถให้น้องๆดูช่องของใยไหมได้นะคะ แล้วก็ช่องของบัวก็มีอีก2ช่องค่ะ ก็คือช่อง Fun Family 2 และก็ใยบัว Fun Fam นะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ก็แค่นี้อะค่ะ บ๊ายบาย